สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้เสียงป้าแมวก็ไม่ค่อยมีเนาะก็ขออภัยนะคะ ถึงเสียงแหบเลยเนาะ2 วันโดนฝนมาเสียงแหบเลย มันเหมือนมีอาการมึนๆหัวเสียงแหบก็ไม่เป็นไรนะคะป้าแมวก็ได้กินยาไปแล้วนะคะ FC ก็เป็นห่วง FC ทุกท่านนะคะ ทุกจังหวัดเนาะรักษาสุขภาพด้วยนะคะป้าแมวก็เหมือนกันนะคะ FC เป็นห่วงทุกท่านค่ะ ขอทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขรอดปลอดภัยทุกประการนะคะ วันนี้ป้าแมวมีชายชนนะคะ มีชายชน วันนี้ป้าแมวขอค่าส่ง50 บาทจาก FC ค่าส่ง50 บาทนะคะ ชายชน วันนี้ป้าแมวมีบอนสีสวยๆมาฝากแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ชายชนนี่นะคะเขาจะเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะ FC ก้านเขาจะแดงแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะต้นนี้ก็แดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะป้าแมวให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะค่าส่ง50 บาท กี่กระถางก็ได้นะคะ ค่าส่ง50 บาทค่ะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ FC นะค่ะ นี่นะคะ เบอร์ป้าแมวโทร add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์นะคะ FC ชอบแบบไหนกระถางไหนโทรหาป้าแมวได้นะคะ ชายชนของป้าแมวเนี่ยจะสวยทุกกระถางนะคะ FC นี่นะคะ แดงนะคะ แดงทุกกระถางเลยนี่นะคะ แล้วก็สวยทุกกระถางค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยเลยนะคะ FC เห็นไหมคะนี่ แดงยันก้านก็มีแดงเหมือนสิริพรก็มีนะคะ FC ชอบแบบไหนก็โทรนี่นะคะ สวยค่ะสวย สวยทุกกระถางเลยนะคะ100 บาทจ้ะมีมาแบ่งปันแค่10กระถางนะคะ FC มีมา10กระถางค่ะชายชนวันนี้นะจ๊ะนี่ต้นนี้ FC ไม่ต้องกลัวเขาจะไม่แดงนะคะ นี่ดูหลอดใหม่มาสิคะแดงมาแล้วจ้ะนี่นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยจ้ะค่ะชอบกระถางไหนก็โทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ หรือท่านที่ไว้ใจป้าแมวให้ป้าแมวเลือกให้ป้าแมวก็ยินดีเลือกให้นะคะ FC นี่นะจ๊ะมีทั้งโอนและปลายทางนะคะ FC มีทั้งโอนและปลายทางค่ะของป้าแมวนะคะค่ะชายชนผ่านไปนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ลูกไม้เลยค่ะ <coughs> อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ FC นี่ลูกไม้เขาสร้างหัวแล้วนะคะนี่ดอกของเขาร่วงโรยไปแล้วเนาะนี่นะคะป้าแมวขายให้กระถางละ70 บาทนะคะ เป็นแม่พันธุ์นะคะ70 บาทค่ะมีมา4กระถางนะคะนี่นะคะ70 บาทสวยๆเลยนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์อยู่ในกระถาง5 นิ้วหมดแล้วจ้ะมีมาแบ่งปันอยู่ที่4กระถางนะคะ FC นี่นะคะ70 บาทค่ะ แล้วมีมากระถางนี้ในกระถางนี้มีอยู่1 2 3 4 5 ต้นนะคะ5ต้นได้เจ้ากรุงลงกาไป1ต้นนะคะ แล้วก็พรเจ้าสัวนะคะ แล้วก็นี้น่าจะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะต้นนี้นะค่ะกระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่ เอาไป150 บาทนะคะ150 บาทค่ะเจ้ากรุงลงกาไป1ต้นค่ะ นี่นะคะเป็นฟอร์มแบบนี้เลยนะจ๊ะ เป็นฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ150 บาทค่ะ ค่ะเรามาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้สวยๆเลยนะคะเป็นลูกไม้ด่างค่ะ FC เป็นลูกไม้ด่างนะคะจะออกด่างเหลืองด่างชมพูนะคะป้าแมวขายให้ต้นละ50 บาททุกกระถางนะคะออกด่างเหลืองด่างชมพูค่ะนี่นะคะ เป็นลูกไม้ค่ะมีมาอยู่ที่5กระถางนะคะด่างเหลืองด่างชมพูมีมาให้5กระถางค่ะ50 บาท ต้นนี้เป็นขุนศรีวิชัยนะคะขุนศรีวิชัย มีอยู่กระถางเดียวค่ะขออยู่70 บาทค่ะกระถางเดียวนะคะ70 บาท อันนี้เป็นหลวงปู่แหวนนะคะหลวงปู่แหวนเป็นบอนมีแข้งนะคะนี่นะคะหลวงปู่แหวนจ้ะ มีมา2กระถางนะคะหลวงปู่แหวนนะคะ ให้ไปกระถางละ70 บาทจ้ะมี2กระถางนะคะหลวงปู่แหวนค่ะ มาต้นนี้บางพีนะคะบางพีเขาแผงมานะคะนี่มี2กระถางค่ะ บางพีแผงมาป้าแมวให้ไปกระถางละ50 บาทจ้ะบางพีแผงนะคะมี2กระถางค่ะ ส่วนมาต้นนี้สาวนครชัยศรีนะคะสาวนครชัยศรีเนี่ย นี่นะคะมีมา2ต้นนะอันนี้เป็นแผงมานะคะ FC แผงนะคะได้มาในนามแผงนะ ให้ไปกระถางละ50 บาทจ้ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรหลอดใหม่มาเนี่ย ติดด่างมานะคะแก้วมังกรนะคะเอาไป50 บาทจะมีต้นเดียวนะคะแก้วมังกรเนาะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างนะคะ FC เป็นลูกไม้ด่างค่ะเอาไป50 บาทจ้ะเป็นทรงพุ่มเลยนะคะ50 บาทจ้ะ น้ำเมืองนนท์มีอยู่ต้นเดียวค่ะ นี่นะคะมีต้นเดียวเนาะ ต้นนี้ ขออยู่ที่70 บาทค่ะน้ำเมืองนนท์ค่ะ70 บาท เจ้าสาวนะคะเจ้าสาว มีกระถางเดียวค่ะ70 บาทค่ะเจ้าสาวค่ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นลูกไม้ของเพชรราชานะคะนี่เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ของเพชรราชาค่ะด่างออกด่างเหลือง ด่างเหลืองด่างชมพูนะคะนี่นะคะ FC ด่างเหลืองด่างชมพูนะคะ นี่นะคะ นี่จ้ะ ขอกระถางละ70 บาทนะคะ FC ลูกไม้ นี่ค่ะลูกไม้ของเพชรราชาค่ะ ออกด่างเหลืองด่างชมพูนะคะ70 บาทจ้ะ มาด้านนี้เป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วค่ะ สวยๆเลยนะคะ FC เนี่ยนะเป็นทรงพุ่มนะคะนี่เป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะจ๊ะ เอาไปกระถางละ50 บาทเหมือนกันนะคะลูกไม้ธาตุบางแก้วค่ะไซส์โตแล้วนะคะไซส์ใหญ่ลูกไม้แข็งแรงค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมที่รอลูกไม้ของป้าแมวมาแล้วนะคะนี่ป้าแมวออกมาขายให้แล้วนะคะไซส์ใหญ่ๆนี่เป็นลูกไม้นี่นะคะลูกไม้สวยๆ นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ลูกไม้สวยๆเลยค่ะ FC ชอบแบบไหนโทรหาป้าแมวเลยนะคะ นี่มีในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะ FC ในกระถางมี2ต้นนะจ๊ะ นี่ค่ะ ลูกไม้นะคะ ไซส์สวยแล้วนะคะ ลูกไม้ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ2ต้นนะคะ2ต้นในกระถางนะคะ นี่ลูกไม้สยามนฤมิตนะคะ มี2ต้นทุกกระถางนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะ2ต้นค่ะ อันนี้เป็นฟอร์มเลยนะคะนี่เป็นลูกไม้สยามนฤมิตค่ะ50 บาทนะคะ โทนอ่ะเดี๋ยวดูไล่โทนนี้ไปก่อน โทนนี้จะเป็น ออกขาวขาวเนี่ยเหมือนปรมัตนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ของสยามนฤมิตนะคะ FC นี่นะคะ มี2ต้นทุกกระถางนะคะ ถือว่าอันนี้ก็ถูกนะคะ เท่ากับว่าต้นละ25 บาทค่ะ2ต้นก็50 บาทนะคะ FC ใส่ไป2ต้นทุกกระถางไซส์แข็งแรงแล้วนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะแข็งแรงทุกต้นค่ะ นี่คือออกด่างขาวนะคะ นี่นะ ได้ไป2ต้นค่ะ50 บาทนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะ นี่ก็2ต้นค่ะ สวยๆแบบนี้เลย นี้ติดด่างมาแบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวป้าแมวจะอันนี้ให้ จะบอกราคาตรงนี้ให้นะคะ อันนี้เอาไปกระถางละ30 บาทนะคะ กระถาง30 บาทนะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ FC อ่ะ50 บาทมี2ต้น30 บาทมีอยู่1ต้นนะคะ กระถางละต้นนะคะ FC บอกป้าแมวได้นะคะว่ารับ30 บาทหรือ50 บาทนะคะ ค่าส่งก็มาเหมาอยู่ที่50 บาทจ้ะลูกไม้นะคะ กระถางละ30 บาทนะคะ มีอยู่10กระถางนะคะ FC ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาแบ่งปัน เท่านี้นะคะป้าแมวขอขอบคุณ FC มากนะคะ ที่ช่วยป้าแมวกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ช่วย F บอนสีของป้าแมวตลอดมาค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า